อ่ะวันนี้คุณครูมี ของมามาให้เขาเรียกมาอะไรมาตอบแทนวันเกิดเออที่โรงเรียนเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นชาไข่มุก เดี๋ยวจะละลายซะก่อนนะคะ ก็เลยจะแจกชั่วโมงนี้ พอกินเสร็จปุ๊บก็กินข้าวไม่ได้ อิ่มน้ำอ่ะมาหยิบแล้วก็ขอบคุณแล้วก็หยิบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เออแล้วก็หยิบไปเลย กินตอนนี้เลยค่ะ กินตอนนี้ได้เลย เหลืออะไรก็กินอันนั้นแหละ แล้วแต่ค่ะ ถ้าหมดหมดคนหลังก็ไม่ได้เลือกแค่นั้น หรือใครจะเอาน้ำแข็ง ก็ได้นะ อย่าให้หก อย่าให้เลอะเทอะ อย่าให้เปื้อน แล้วกลับไปทำงานค่ะ
มีโกโก้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งดูดหมดนะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อน
เออหมดเลย
ฮะ คุมเพื่อน อันนี้เสร็จแล้วมานี่ เหลือไหมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง หยิบดีๆห้ามหล่นแตก ถ้าใครแตกถือว่าสละสิทธิ์
โห
หยิบดีๆนะ ชาเขียวเขย่าน้ำสิ เวลาจับแล้วเขย่าให้น้ำมันหยดในในนี้ เออเขย่าน้ำแข็งให้มันลงในถังลูก นุ้ยครูก็เล็งเมื่อกี้อะ ครูก็เล็งเมื่อกี้น่ะครูขออันนี้ได้ไหมลูก เอาอันนี้ให้ครูหน่อย ค่ะ อันนี้จองไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ถ้า ถ้าไม่เหลือจะให้ แค่นี้เหรออ่ะเรามากันน้อยจัง เอาเหรอ ใครไม่กิน แล้วโดนัทจะกินอะไร อีฟจะกินอะไร ให้สิบบาท ตอนเที่ยงไปซื้อขนมที่สหกรณ์ คนละสิบบาท หมดยัง เอ้าทำไมเหลือเยอะจัง อ่ะให้อันนึง เอานี่มาแล้ว เดี๋ยวเกือบอดเนาะ เกือบอดกินเดี๋ยวนี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับก่อน อุ้ย <laughs> อุ้ยครูอุตส่าห์จอง ครูอุตส่าห์จองอ่ะ ใช่อ่ะพิมพ์มา
อุ้ยเสียดายครูเลย
เดี๋ยว กินชา กินไข่ กินนี่ก็ได้ ชาไทย
ครูแรกกับเค้กเค้กยังไม่ได้กินไต้หวันเลย
ใครนะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็ได้ โอ้ย ไหนลองดูซิอ่ะเสียบจึ๊บ
เรียบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะมองกล้อง
ครูทำเองเหรอคะ
อุ๊ย <laughs> ดู ดูหน้าครูด้วย ครูทำเองเหรอคะ อ่ะนี่มองกล้องค่ะ เสียบดูด กินตอนนี้เลย อืม
เย้
พูดอะไรบ้างสิ
เสียบ
พูดอะไรบ้างสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณ
ขอบคุณครับ
อวยพรครูก็ได้อวยพรย้อนหลัง
ครับ ครับ มีแต่ความ
ทำไมเหมือนร้องไห้อีกแล้ว ไปทำอะไร
มีแฟนใหม่
อะไร
มีแฟนใหม่
โชคเอาใหม่สิ
ขอให้มีแฟนใหม่
โอ้ย หาให้ด้วยเด้อ นั่นหกไหม นู่นผ้าอยู่หลังห้อง เอ้า ไม่กินนี่นี่
ไม่กิน
เดี๋ยว เอ้า แล้วจะกินอะไร หมูกระทะเนาะ
โอ้หมูกระทะ
จิ้มเลย ไม่ต้องเก็บ
ขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่เห็นไหมตัวอย่างเอาอีกแก้วไป <laughs> ต่อหน้าต่อตาน่ะ แย่งชาไข่มุกคุณน่ะ อืม อ่ะอันนี้สละสิทธิ์นี่ไม่สบาย มองกล้องหน่อยค่ะ อ่ะทุกคนมองกล้องยกแก้วขึ้นมา เย้ โอเคอ่ะ กินกันไป after party ค่ะ